ผมต้นฮักกกอกนะครับ วันนี้เอ่อก็มีช้างมานะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ มีช้างมาด้วยนะครับ จะพามาดูช้างกันนะครับ
ช้างมาแล้วช้างมาแล้วนะคะ
นี่นะครับ จะพามาดูช้างนะครับ ที่สุรินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ใส่เสื้อสีฉูดฉาดเจ้า
ไม่รู้เขามาจากไหนด้วย เด็กๆน่ะ อยู่ไกลๆดูไกล
นี่นะครับ
เออ
กล้วยสุกมีหรือเปล่า
มาได้มาดูได้ขึ้นไปบนนั่นขึ้นไปบน
มีกล้วยนะคะมีกล้วยค่ะ
นะครับผมนี่นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ หรือ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาดูช้างกันนะครับ นี่นะครับช้างนะครับ น้องช้างนะครับ
เป็นหมดเท่านั้นล่ะ
นี่นะครับ
สวัสดีค่ะสเรนสเรนสเรน มนุษย์สเรนมนุษย์สเรน
นี่นะครับสวัสดีนะครับ
อ๋อเขาจะกินกล้วย
นี่นะครับ
กล้วยก่อนสับปะรดไม่เอาสับปะรดสับปะรดกินไหม
กินครับผม
สับปะรดก็กินนะครับ
ควานควานกิน
ไม่ต้องหักจ้ะ
ไม่ต้องหักอ๋อกินหมด
กินหมดเลยเหรอ จริงเหรอ
สเรนซอสเรนเดอร์
เหลือเหลือให้ตัวเล็กบ้างนะ
อ๋อเขาขอบคุณ
มีตัวเล็กด้วย
ขอบคุณเขาขอบคุณ
นี่นะครับ
อุ้ยหล่นหล่น
อ๋อมันหนีบมันหนีบงวงฉันเหรอ
แปลว่าอะไรครับเมื่อกี้นี้ที่พูดเมื่อกี้นี้ น้องแอนแปลว่าอะไร
อยู่
แอนบอกว่าแอนไม่มีรถกลับเอาแอนกลับไปด้วยหน่อย
เอาแอนกลับไปด้วยนะ
เอาแอนกลับไปด้วย
นี่นะครับ
แอนสุรินทร์นะครับผม
อาช้างสุรินทร์คนสุรินทร์ด้วยกัน
ใช่ตอนนี้อยู่หน้าบ้านลุงเลยนะ สีนะครับ พี่เอเขาจะพาน้อง
นี่นะครับ
บ้านลุงพลตั้งใจมาที่นี่
อ๋อ
ตัวเริ่ม
ตอนนี้ก็อยู่บ้านลุง
ช้างช้างตัวนี้ชื่ออะไรครับช้างตัวนี้ชื่ออะไรครับ
มะนาวครับมะนาว
มะนาวโอ้ช้างตัวนี้ชื่อมะนาวนะครับ ช้าง
มะนาวมะนาวกินเยอะๆนะ
มะนาวนะครับนี่นะครับ
ตัวผู้ตัวเมีย
อันนี้ก็อันนี้ก็สุรินทร์นะ
ไม่ยัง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 เขายังไม่อิ่ม
ภาษาสุรินทร์เขาเรียกอะไร
เขายังไม่อิ่มเขายังไม่อิ่ม ตันไรตันไร
ตันไร
ตันไร
ตันไรนะ
เดี๋ยวเขากำลังเคี้ยวอยู่
เคี้ยวอยู่
เออเขากำลังเคี้ยวอยู่
โอ้ยังเต็มปากเขาแล้วนะ
ใครจะลอดท้องช้างได้นะ
ใครจะรอดท้องช้างอ่ะ
ใครจะให้ช้างเหยียบหลังได้นะใครปวดหลังนะ
ไม่มีช้าง
กินเยอะๆนะกินเยอะๆนะ
นู่นนู่นนู่นช้างมาแล้วนู่น
เฮ้ยช้างเจอช้าง
ช้างเจอช้าง
แรง
นี่นะครับ
จะรอดท้องช้างไหม
ใครจะรอดหรือให้ผมมาเดิมคนแรกเหรอไม่เอานะ
มัวจริงโอ้ภาพมันมัวบอก
โอ้ยจำกันได้นี่นี่มะนาวจำได้
นี่นะครับ
มะนาวจำได้
อ๋อผมรู้แล้ว
แจ้งของมะนาว
อะไรผมพ่อผมโหลดคลิปอยู่
นี่ผัดมะนาวนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อแว่นให้เราเด้อ
ครับผม
ค่ะ
อ่าภาพชัดขึ้นไหมครับพอดีผมเมื่อกี้
นู่นนะคะคนสวยขี่ช้างค่ะ
นี่นะครับโอ้ยนี่นะครับ
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
ได้ไงครับโอ้ย
ช้างแล้ว
นี่นะครับ
โอ้โห
นี่นะครับ
ครับผม
เฮ้ย นี่นะครับโอ้ยพี่หนูนานะครับ เออพี่หนูนานะครับ นี่นะครับพี่หนูนานะครับ พี่หนูนาอยู่บนหลังช้างเลยนะครับตอนนี้นี่
หนูนาขี่ช้าง
พี่หนูนาขี่ช้างนะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับพี่หนูนาขี่ช้างอยู่นะครับ
วัวนะครับ
เยอะมากครับพี่หนูนาครับ
พี่หนูนา
เอฟซีเยอะมากเลยครับ
นี่นะครับ
เรียบเลยครับ น่ารักกันทั้งนั้นเลยครับทางคนช้างทาง
เอ้
ตอนนี้อยู่ที่กกอกนะครับ
นี่นะครับ โอ้ย
ใครจะนั่งบ้าง
นี่นะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ลงค่ะ
นี่นะครับ พี่หนูนะพี่หนูนาขี่ช้างนะครับนี่นะครับอย่างที่เห็นนะครับ
ซื้อเลยเด้อซื้อเลย
เฮ้ย
นั่งไม่ลงเจ็บหัวเข่าหรือเปล่าเนาะช้างอ่ะ
นี่นะครับ
ไม่ใช่ดินจะเก็บหัวเข่าเนาะ
มันเป็นเรื่องปกติครับคนนอนได้
เขาจะเหยียบดินเหยียบเท้าไหม
ไม่หรอกครับคนนอนธรรมดาครับ
ค่ะ
เอาสวัสดีครับพี่พี่ก่อนได้สวัสดีครับ
นะครับนี่นะครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
สีทองครับ
สีทองนะครับ
สีดอทอง
สีดอ
สีดอ
สีดอครับตัวนี้สีดอ
คูณ
เอาให้รางวัลน้องช้างหน่อยก็ได้นะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
สีดอนะ
เกยก็ได้นะไปจุ๊บแก้มพี่สาวคนสวยเราก่อนไป
น่ารักมาก
หันแก้มมาให้หน่อย
จะหอม
จุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บบน
จุ๊บจุ๊บนี่ไม่ใช่จุ๊บโทรศัพท์
โอ้มี
เฮ้ย
ช็อตนี้นะครับโอ้โห หลาย
นี่นะครับ อิจฉามากเลยนะครับ
ผู้นี่หว่าโอ้ไม่น่าล่ะ ตัวผู้ใช่ไหมไม่น่าละให้จุ๊บใหญ่เลย
นี่นะครับ
โอ้ มันตัวผู้
ช้างครับช้างช้างมาจากไหนต้นฮัก
สุรินทร์ครับสุรินทร์
ช้างมาจากสุรินทร์
นิกกี้
นี่นะครับ
เป็นหมีเลย โอ้เป็นหมีเลย
นี่นะครับแม่คำใสก็ให้กล้วยกับช้างนะครับ
ตัวเล็กนี่กินกินมาเป็นหมีเลย
นี่นะครับ
พี่กับน้อง แล้วพอมีมีมีจะเอาเบิ้ลมีจะเบิ้ล มีเบิ้ล
โอ้ย นี่นะครับ
มีของคุณด้วย
นี่นะครับ
พูดด้วยนะคะน่ารักจังเลยแม้แต่ช้างยังรู้เรื่องคนละไม่อายช้างบ้างหรอ
นี่นะครับ นี่นะครับช้างจากสุรินทร์นะครับ นี่นะครับก็ นี่นะครับก็ นี่นะครับก็คลิปนี้นะครับ นี่นะครับ
ลุงเอาหญ้ามา
ลุงลุงเอาหญ้ามาให้ช้าง
เอาแบบนี้ก็ได้หลาย
จากสุรินทร์นะครับผมพ่อน้องจาก
นี่นะครับ นี่นะครับ
เอาออกหน้าข้างไป
นี่
บุญบุญบุญเอาไปไปนี่บุญ
ก็ให้ช้างมาด้วยพ่อน้องนะไปจำลองก่อน
ตอนนี้ตอนนี้ก็ช่วยกัน
ยูทูบเบอร์ไง
ตอนนี้ก็ช่วยกันป้อนนะคะช่วยกันป้อนนะคะ
งาเด็กกินอยู่บ่ งากินแบบใด
ช้างช้าง
คุณยายให้ฉันเห็นหน่อยสิคะ
มันกับตัวไม่
อุ้ย
ยาวๆสิว่า
ถ่ายรูปยูทูบเบอร์บ่หูจ้า มีหูมีตาหางยาว
สีครับคุณสมศรีช้างมาช้างมาพ่อน้องช้างมา
น้องบุญน้องบุญกิน
ตัวใหญ่ช้างมา
น้องบุญกินหญ้า
กินหญ้าได้
โอ้เขาเก็บ
กินหญ้าได้
น้องบุญกินเยอะๆนะ
นี่นะครับ
ใครจะขี่ช้างไหม
วันดีก่อนหน่วยเดียว กินง่ายหน่อยเดียว
หญ้าด้วย
มาเลยครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจเวียนหางช้างเขาก็มีนะครับ ทำจากหางช้างแท้ๆนะครับ
จากไทยเร็ว เด้อแบบนี้ ลงมาลงมา ลงมานั่งเล่นก่อน
ครับผม
กินกล้วยกันกล้วยหรือเป็นเข่ง
อ่าลุงตัดลุงตัดหญ้า
ลุงตัดหญ้ามาแล้วลุงตัดหญ้ามาแล้ว ลุงตัดหญ้ามาแล้วไกลเลย ดังมาจากสุรินทร์นะครับ
โจ้ไปโจ้ เดี๋ยวโจ้กำลังเดิน
มาลุงไปตัดหญ้าก่อนลุงไปตัดหญ้า
ลุงไปตัดหญ้า
ตัดหญ้ามาให้ย่าเนี่ยข้างบ้าน
นี่นะครับ คลิปนี้ผมก็ ขอ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็นี่นะครับก่อนจะจบนะครับนี่นะครับ
เอาเป็นหวีเอาเป็นหวี
นี่นะครับพี่โจ้นะครับก็เอาหญ้ามาให้นะครับนี่นะครับ
แม่แม่ให้เป็นหวีเลยค่ะให้เป็นหวีเลย
เป็นดีก็ได้ครับ
เขาหิว อืม
นี่นะครับ
โอ้มาอีกแล้ว
ถอยอีกถอยอีกถอยอีก
นี่นะครับ
ครับผมมาแล้ว
นี่นะครับ
ตัวใหญ่ตัว
นี่นะครับ ก็น้องช้างนะครับกำลังกินหญ้านะครับ
มีตัวเล็กทองพูนตัวใหญ่มะนาว
นี่นะครับ
เอาชวนชวนช้างไปถ่ายคู่ช้างเผือก
ตัวเล็กมะนาวนะครับ ตัวเล็กชื่อมะนาว ตัวใหญ่ใช่ตัวใหญ่ชื่อมะนาว ตัวเล็กชื่อทองพูนนะครับ
สิริมงคลนะครับผมนะ
ตัวเล็กชื่อทองพูนนะครับ ตัวใหญ่ชื่อมะนาวนะครับนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ นี่นะครับ เป็นความงดงามนะครับของน้องช้างนะครับ
ตัวนี้ชื่อมะนาวตัวนี้ชื่อ
ฉลาดรู้จักเลือก
ให้เงินน้องช้างด้วย
นี่นะครับ
กล้วยแล้วนะครับผม
รถมานะครับ รถมานะครับ
เรียบร้อยแล้วรถมาระวังรถด้วยนะครับผมก็
นี่นะครับก็
แม่ไม่ป้อนกล้วยอีกเหรอแม่ ไม่ป้อนกล้วยอีก
คลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลงไลฟ์ไว้ณเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ